ตื่นเช้ามาเจอรี่ได้ไปทำงานในตอนเช้าเหมือนทุกวันตลอด 42 ปี เจอรี่ทำงานในตำแหน่ง Line Manager ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ต่างออกไปจากเดิม เจอรี่โดนหัวหน้าให้พักงาน เนื่องจากเขาทำงานที่นี่มาเป็นเวลานานแล้ว ในค่ำวันนั้น เจอรี่และภรรยาของเขาเมิร์ดก็ได้รับประทานอาหารมื้อเย็นกับครอบครัวและเพื่อนของเขา เจอรี่ก็พยายามหางานทำจากลูกชาย เจอรี่บอกว่าสามารถช่วยจัดการปัญหาด้านตัวเลขกับลูกได้ คือเจอรี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งด้านตัวเลขมากๆ สามารถวิเคราะห์และแก้ปัญหาตัวเลขได้หมดเลย แต่ลูกชายเขาก็ไม่รับพ่อมาเป็นผู้ช่วย เพราะอยากให้พ่อได้พักผ่อนแบบเต็มที่ พอทุกคนรับประทานอาหารค่ำเสร็จ ก็พาเจอรี่ออกมาข้างนอก มีเซอร์ไพรส์จากทางครอบครัว เป็นเรือหนึ่งลำ ไว้ให้เจอรี่ขับเล่นในช่วงพักผ่อน เจอรี่ก็ดีใจอย่างมาก เพราะว่าเขาได้หยุดพักจริงๆสักที แต่ในใจลึกๆ เจอรี่ก็ยังชอบทำงาน และคิดเรื่องตัวเลขอยู่ดี ถัดมาในอีกวัน เจอรี่ก็ได้เอาเรือออกมาที่ทะเลสาบ ระหว่างปล่อยเรือลงทะเล เจอรี่ก็ลืมที่จะดึงเบรกมือรถไว้ ทำให้รถไหลลงทะเลสาบ เจอรี่จึงรีบวิ่งเข้าไปเหยียบคันเร่งสวน เพื่อที่จะไม่ให้รถตกน้ำ เลยทำให้เรือเกยขึ้นมาบนฝั่งด้วย เครื่องยนต์เรือนี่ก็โดนลากไปกับพื้นถนนเลย บอกได้คำเดียวว่าเละเลย พัง จากนั้นเจอรี่ก็มานั่งที่ร้านขายของชำทั่วไปแบบอาการเซ็งๆ โหเรือพัง เฮ้ย จะได้เที่ยวจะได้พักผ่อนสักที นั่งไปเซ็งไปก็ไปเห็นโปสเตอร์สลาก Windfall เจอรี่ก็ดูอยู่พักหนึ่งแล้วเขาก็เริ่มบรรเลงความคิดคณิตศาสตร์ เฮ้ยทำให้เห็นช่องโหว่เว้ย เจอช่องโหว่ในตัวสลาก Windfall ที่จะทำให้เขาชนะทุกงวด เจอรี่ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังเกี่ยวกับช่องโหว่ของตัวสลาก ก็คือช่องโหว่ของสลากจะเป็นแบบนี้นะครับ คือในการแทงแต่ละครั้งมีรางวัลแจ็คพอตอยู่ 2 ล้าน ถ้าภายใน 3 สัปดาห์เนี่ยไม่มีใครถูกแจ็คพอตเลย เงินรางวัลทั้งหมดก็จะถูกกระจายให้กับคนที่ถูก 3 ตัวหรือ 4 ตัว อย่างนี้เขาเรียกว่าการ roll down แต่เพื่อนเจอรี่ก็ไม่เชื่อ เจอรี่ก็เลยออกจากร้านไปแบบอาการเซ็งๆ อะไรวะทำไมไม่เชื่อกัน เจอรี่ก็ได้ตรงมาถอนเงินที่ธนาคาร ถอนเงินเก็บของเขา 2,000 ดอลลาร์ แถมยังบอกกับทางพนักงานบัญชีไปอีกว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้า ผมจะเอาเงินมาฝาก อาจจะเยอะกว่าเดิม 10-20% นะ ยังจะไปบอกเขาอีก ไม่รู้ไปบอกทำไมเหมือนกัน ตื่นเช้ามา เจอรี่ก็ได้ไปที่ร้านขายของชำและได้เอาเงินที่ถอนมาจากธนาคารทั้งหมดเลย ซื้อสลากเป็นจำนวนเงิน 2,000 ดอลลาร์ พนักงานถึงกับ ฮะ 2,000 เลยเหรอ คงแปลกใจที่ว่าใครกันมันจะซื้อสลาก 2,000 ดอลลาร์ 2,000 ดอลลาร์นี่คือ 68,000 บาทนะครับ เงินเก็บนั่นเนี่ย <laughs> โห เจอรี่มั่นใจในสูตรตัวเองมากๆ เจอรี่ก็กลับมาที่บ้านมานั่งดูผลสลาก และก็กำลังจดเลขที่ประกาศออกทางโทรทัศน์อยู่ เมิร์ดก็ได้เข้ามาทักว่าเจอรี่ทำอะไรอยู่ เจอรี่ก็รีบปิดทีวีเลย ไม่อยากให้แฟนเห็น <laughs> คือเมิร์ดเขาไม่ชอบเล่นหวยนะครับ แล้วถ้ายิ่งรู้ด้วยว่าเจอรี่เอาเงินเก็บของตัวเองมาแทงหวยเยอะขนาดนี้ บ้านแตกแน่ เจอรี่ก็เลยพยายามเนียนชวนคุยไปเรื่องอื่น พอเมิร์ดเดินไปแล้วก็เจอรี่ก็กลับมาเปิดดูสลากต่อ ตื่นเช้ามาเจอรี่ก็รีบมาเช็คผลสลาก ปรากฏว่างานนี้เจอรี่ขาดทุนไป 372 ดอลลาร์ แย่เลยครับงานนี้ แต่ยังดีที่ยังได้กลับมาบางส่วนไม่ขาดทุนเต็มประตู ถ้าขาดทุนเต็มประตูเนี่ยผมว่าเจอรี่ความดันขึ้นแน่ ภาพก็ตัดไปที่บ้านของเจอรี่ เพื่อนของเจอรี่ก็มาเล่นไพ่กันที่บ้าน ระหว่างนั้นเจอรี่กำลังครุ่นคิดเลยเหม่อเลย เฮ้ย เราพลาดตรงไหนวะทำไมตัวเลขมันผิดจากการคำนวณไป เหม่อจนเพื่อนแล้วก็เมิร์ดเรียกอยู่หลายรอบเลย เจอรี่ก็เลย ฮะ อะไรนะ แล้วก็เปิดไพ่ ผม full house ครับ แต่เกมที่เล่นอยู่เป็นไพ่จิม ก็คือเล่นผิดเกมนั่นแหละครับ แล้วทั้งคู่ก็ได้มาส่งเพื่อนบ้านกลับบ้าน และได้นั่งพักคุยกัน ระหว่างคุยกันก็ได้ข้อคิดจากภรรยาของเขา เมิร์ดคุณมันเก่งมากเลย ขอบคุณมาก สิ่งที่ผมขาดหายไป มันคือเรื่องนี้นี่เอง เจอรี่เลยเข้าไปในบ้านด้วยความดีใจ ในเช้าวันถัดมา เจอรี่ก็รีบมาที่ธนาคาร แถมอยู่ดีๆ ก็พูดว่าในสิ่งที่ผมกำลังคิดเนี่ย ในส่วนที่ขาดหายไปอยู่ มันคือขนาดของกลุ่มตัวอย่าง จนลืมความถี่ของความน่าจะเป็น แต่พนักงานธนาคารก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เจอรี่ก็เลยถอนไป 8,000 ดอลลาร์ เกลี้ยงบัญชีเลย ในวันถัดมา เจอรี่ก็รีบมาตรวจสลากเช่นเคย พบว่าตัวเองได้กำไรทั้งหมด 15,700 ดอลลาร์ ถึงกับอึ้งในตัวเองไปเลย ว่าเฮ้ย เราทำได้แล้ว เราสามารถเห็นช่องโหว่ของมัน ตัดมาที่บ้านของเจอรี่ เจอรี่ก็โลกใหญ่เลยจะเอาเงินเก็บไว้ตรงไหนดีวะ ไม่ให้เมียเห็น จะซ่อนไว้ตรงไหนดี ก็เลยเอาไปซ่อนไว้ในถังป๊อปคอร์น แล้วเจอรี่ก็ได้ชวนเพื่อนและลูกๆมาทำอาหารกินที่บ้าน ระหว่างทำอาหาร เจอรี่ก็เข้าไปเอาวัตถุดิบในบ้าน แล้วก็ได้เจอหลานสาวตัวเล็กกำลังเอาถังป๊อปคอร์นมาเปิดกิน แย่แล้วเจอรี่ หลานสาวจะเห็นเงิน 15,000 ดอลลาร์ในถังไหมเนี่ย เจอรี่ก็พยายามชวนคุยจนหลานสาวคลายข้อสงสัยไป แล้วได้เอาเงินจากถังเนี่ยไปซ่อนในที่ใหม่ ตกดึกมาเจอรี่ก็กำลังทำความสะอาดเตาอยู่ เมิร์ดก็เข้ามาข้างหลังแล้วก็ถามว่าเจอรี่คุณมีอะไรจะบอกฉันไหม เจอรี่ก็ขัดขัดไปด้วย ให้บอกอะไรล่ะ เมิร์ดก็ได้พูดสั้นๆว่าตู้เก็บอาหาร เอาละหรือว่าเมิร์ดรู้ความจริงแล้ว เจอรี่ก็ถอนหายใจ และหันหลังกลับมาบอกว่าโอเค ผมเล่นลอตเตอรี่ครับ เมิร์ดก็ทำหน้าตกใจ ฮะ ที่ฉันถามเนี่ยหมายถึงห่อออริโอนะ <laughs> เจอรี่ก็ชิบหายแล้วกูโป๊ะได้ไงวะเนี่ย คือเจอรี่มันเป็นคนชอบกินโอริโอมาก แต่ว่ามันมีน้ำตาลสูง เมิร์ดก็เลยไม่ให้กิน แต่เจอรี่ก็ชอบแอบกินโอริโอเป็นประจำ แล้วไปบอกความลับเอาซะได้ โอ้ผมเล่นลอตเตอรี่ครับ แล้วเจอรี่ก็บอกว่าผมเจอช่องโหว่ในลอตเตอรี่ แล้วผมก็ถูกรางวัล 15,000 ดอลลาร์ ที่ผมไม่บอกคุณ เพราะผมไม่อยากเอาเงินในวัยเกษียณมาใช้งี่เง่าอะไรแบบนี้ เมิร์ดก็ดีใจเลย นี่แหละ คือสิ่งที่ฉันตามหามาตลอดชีวิต ความท้าทายยังไงล่ะ ถัดมาในตอนเช้า เจอรี่ก็ได้มาที่ร้านขายสลาก แต่ปรากฏว่าร้านอ่ะมันเอาตู้ขายสลากออกไปแล้ว แล้วที่ที่ใกล้สุดที่จะซื้อสลาก Windfall ได้เนี่ย อยู่ที่เมสซาชูเซตส์ห่างจากที่เจอรี่อยู่ไปอีกหลายไมล์เลย เอาไงเจอรี่ ความท้าทายมันบังเกิดขึ้นแล้วล่ะ แล้วมาในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเจอรี่ก็ตื่นขึ้นมาไม่พบเมิร์ดนอนอยู่ข้างๆ เจอรี่ก็ได้ออกมาดูที่ครัว เห็นเมิร์ดกำลังเตรียมข้าวของออกเดินทางแหมคนที่ดูตื่นเต้น น่าจะเป็นเธอแล้วล่ะเมิร์ดแล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางมาถึงปั๊มแห่งหนึ่งในเมสซาชูเซตส์ซึ่งร้านนี้มีขายสลาก Windfall สุดยอดนายทำได้แล้วเจอรี่ เมิร์ดทั้งคู่ก็เดินเข้ามาในร้าน บอกเจ้าของร้านขายของชำว่า พวกเรามาซื้อสลาก Windfall 8,000 ใบ แต่เจ้าของร้านขายสลากเนี่ยก็บอกว่าเครื่องพิมพ์สลากเนี่ยจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการพิมพ์ 1,000 ใบ ซึ่งถ้าเจอรี่ซื้อ 8,000 ใบ ก็เท่ากับว่าเจอรี่ต้องรอ 8 ชั่วโมงยังไงล่ะ แล้วเมิร์ดก็บอกให้เจ้าของร้านชำสอนวิธีพิมพ์ให้หน่อยมาฉันทำเองฉันพิมพ์เองแล้วในคืนนั้นเจอรี่และเมิร์ดก็ได้มาพักที่ห้องพักแห่งหนึ่งทั้งคู่ก็ได้ดูผลสลากด้วยกันพอประกาศผลครบทั้งคู่ก็เริ่มกระบวนการสลาก 8,000 ใบเยอะมากทั้งคู่ก็ตรวจสลากเย็นเช้าเลยผลสรุปก็ออกมาว่าการลงทุนครั้งนี้ทั้งคู่ทำกำไรไปได้ 21,000 ดอลลาร์ เชดโคตรตึงอะเจอรี่ทั้งคู่ก็ได้ไปขึ้นเงินกับกองสลากทั้งคู่ก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้วแต่มันไม่มีกฎห้ามทำแบบนี้นี่แล้วเมื่อก็ถามคำถามกับเจอรี่ว่าคุณคิดว่าคนอื่นจะรู้เรื่องนี้ไหมคำถามนี้ถึงกับทำให้เจอรี่นิ่งไปสักพักนึงเลยภาพก็ตัดไปที่มหาลัยฮาร์วาร์ดมีนักศึกษาคนหนึ่งกำลังศึกษาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของลอตเตอรี่ซึ่งดูทรงเก่งมากทำวิจัย2อย่างพร้อมกันในอนาคตนักศึกษาคนนี้ต้องเป็นศัตรูกับเจอรี่อย่างแน่นอนภาพก็ตัดมาที่เจอรี่และเมิร์ดกำลังเรียกคุยกับคนในชุมชนเพื่อที่จะให้ทุกคนมาลงทุนกับเขาเจอรี่และเมิร์ดเนี่ยได้สร้างบริษัทจดทะเบียนในชื่อ GS กลยุทธ์การลงทุนเชดเค ธุรกิจเติบโตไปอย่างก้าวกระโดดแล้วตอนนี้ทุกคนก็ตั้งใจฟังเจอรี่อย่างมากเลยเพราะทุกคนรู้จักเจอรี่ดีเจอรี่เป็นคนที่มีความสามารถมากแล้วทุกคนก็เอาด้วยเมิร์ดก็ช่วยหาผู้ลงทุนอีกแรงเจอใครที่รู้จักชวนลงทุนหมดเจอรี่ก็ได้มาที่บ้านลูกชายมาชวนลงทุนแต่ลูกชายเขาไม่เอาด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนไม่เก่งเลขแถมยังพูดถึงเจอรี่เมื่อในอดีตอีกว่าพ่อก็มองทุกอย่างเป็นคณิตศาสตร์นั่นแหละให้ผมไปทำอะไรก็ไม่รู้โยนเหรียญเพื่อเก็บผลความน่าจะเป็นทุกวันหยุดซึ่งถ้าเปลี่ยนเหรียญเป็นฟุตบอลผมคงมีความสุขมากกว่านี้เจอรี่ แล้วพอเจอรี่ได้ฟังประโยคนี้จากลูกชายถึงกับชะงักไปพักนึงเลย แล้วเจอรี่กับเมิร์ดก็ได้มาที่ร้านขายสลากก็ได้หอบเงินซื้อสลาก 40,000 ดอลลาร์โหเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆพนักงานร้านถึงกับบอกว่านี่พวกคุณขายยากันปะเนี่ยแต่จำนวน 40,000 ดอลลาร์กับการพิมพ์สลากก็ใช้เวลาในการพิมพ์ไม่ใช่น้อยๆอีกอย่างเจ้าของร้านขายสลากเนี่ยก็เพิ่งอกหักแล้วกำลังชวนเพื่อนมากินเบียร์ที่ร้านร้านเลยต้องปิดไวแต่ด้วยไหวพริบของเจอรี่ก็ถามไปที่เจ้าของร้านว่าแล้วถ้าผมไม่ใช่แค่ลูกค้าที่มาซื้อสลากกับคุณล่ะแต่เราคือหุ้นส่วนกันแล้วก็โชว์เล่มกลยุทธ์ GS การลงทุนให้เจ้าของร้านดูเจ้าของร้านถึงกับงงฮะมันคืออะไรวะไม่รู้หรอกนะแต่ผมเอาด้วย <laughs> เอาเฮ้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ศึกษาก่อนการลงทุน แถมเจ้าของร้านก็ยังชวนเพื่อนที่มานั่งกินเบียร์เนี่ยไปลงทุนกับเจอรี่และเมิร์ดอีกโอ้โหเป็นการลงทุนแบบต่อยอดทั้งคู่ก็ได้มาพักที่เดิมเจอรี่ก็ได้จดผลสลากพอจดเสร็จแล้วก็กะจะตรวจสลากต่อยันเช้าเลยเจอรี่ก็ได้บอกว่าคงต้องหาอะไรที่มันตื่นๆกินหน่อยแล้วล่ะเมิร์ดก็พูดแทรกมาว่าหรือว่าเราจะค่อยตรวจพรุ่งนี้ดีล่ะแล้วทั้งคู่ก็ส่งสายตาให้กันเจอรี่ก็โอ้อ๋ออ๋อ ตัดมาในฝั่งของนักข่าวสาวคนหนึ่งกำลังโดนหัวหน้าบีฟให้หาข่าวมาข่าวอะไรก็ได้ที่ทำให้บริษัทของเรามีสปอตไลท์ส่องมาตัดมาในตอนเช้าเจ้าของร้านสลากเนี่ยก็มาเคาะประตูห้องพักของเจอรี่ปัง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 เจอรี่ตื่นตื่นตื่นแล้วที่เจ้าของร้านมาในตอนเช้าตู่ขนาดเนี้ยเพื่อมาบอกกับเจอรี่ว่า เจอรี่ลอตเตอรี่เนี่ยประกาศผลรางวัลออกมาแล้วใบประกาศบอกว่าร้านของผมถูกรางวัล 82,000 ดอลลาร์หรือ 2,700,000 บาทไทย โห โคตรเยอะอะไรมันจะสุดขนาดนั้นวะเจอรี่ แล้วทั้งคู่ก็ทำกิจการ GS การลงทุนไปเรื่อยๆจนมีลังสลากเต็มบ้านเลยที่เจอรี่เก็บไว้เนี่ยก็เพราะว่าจะเอาไปยื่นภาษีในตอนที่โดนตรวจวางแผนมาโคตรดีแล้วคนในชุมชนของเจอรี่ที่ได้ลงทุนกับ GS กลยุทธ์การลงทุนก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างเจอรี่เงินที่ลงทุนไปเจอรี่ก็อ้ำๆอึ้งๆจะบอกดีไหมก็เลยหันหน้าไปทางเมิร์ดเมิร์ดก็ส่งสายตามาที่เจอรี่เจอรี่ก็ได้บอกว่าพวกนายได้กำไรคนละ2เท่าทุกคนในชุมชนก็เฮ้ เฮ้ยพวกเรารวยแล้วเว้ยพวกเรารวยแล้วตัดมาในฝั่งของนักศึกษาฮาวาดก็ได้เรียกเพื่อนๆทุกคนมาที่บ้านแล้วก็บอกว่านี่ผมเห็นช่องโหว่ของสลาก windfall ผมต้องการผู้ร่วมลงทุนแล้วก็ให้ทุกคนกรอกสลากโดยห้ามแทงซ้ำกันแล้วเพื่อนของนักศึกษาฮาวาดก็ได้ยื่นกองสลากให้กรอกแต่ตัวเขาเลือกที่จะไม่กรอกแถมยังบอกไปอีกว่าฉันเป็นคนดูแลภาพก็ตัดมาในฝั่งของเพื่อนเจอรี่เพื่อนเจอรี่ก็ได้ตามลูกชายของเจอรี่มาเพื่อดูพื้นที่และบ้านเก่าๆหลังหนึ่งแล้วก็บอกว่าผู้ร่วมลงทุนแต่ละคนจะช่วยระดมเงินคืนชีพเทศกาลดนตรีแจ๊สขึ้นมาในฝั่งของเจอรี่เจอรี่ก็กำลังยกลังสลากไปเก็บเช่นเคยลูกชายก็เข้ามาช่วยพอยกอะไรเสร็จแล้วเจอรี่ก็ถามว่าแกจะคิดดูอีกทีไหมเรื่องการลงทุนลูกชายก็อ้ำๆอึ้งๆแต่เจอรี่ก็พูดแทรกมาอีกว่าแกน่ะมีส่วนตั้งแต่แรกแล้วเพราะถ้าไม่มีแกฉันก็ไม่อยากนั่งนับเหรียญหรอกจะบอกว่ารักลูกก็บอกไปเถอะเจอรี่ไม่ต้องมาฟอร์มอยู่ภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านหนังสือในชุมชนผู้ร่วมลงทุนหลายคนก็เข้ามานั่งฟังที่เจอรี่พูดเจอรี่ก็กำลังพูดแต่ลาดผู้ลงทุนคนหนึ่งก็ยกมือถามเจอรี่ว่าเจอรี่งานประชุมครั้งนี้ไม่มีอาหารเลี้ยงเหรอเจอรี่ก็บอกไม่จะมีได้ยังไงนี่มันงานประชุมผู้ถือหุ้นร้านก็บอกอ้าวแล้วทำไมถึงมาชวนตอนเย็นเวลากินข้าวของพวกเราด้วยล่ะเจอรี่ก็อ๋อ งั้นทุกคนใครจะไปกินข้าวเชิญไปก่อนเลยผู้ลงทุนแต่ละคนก็ลุกกันไปหมดห้องเลย <laughs> เอ้ยฟังกันหน่อยแล้วเจอรี่และเมิร์ดก็ได้มานั่งกินอาหารกับเพื่อนก็คุยกันว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเกมเนี่ยจะอยู่อีกนานแค่ไหนเราจะลงทุนครั้งใหญ่เพื่อซ่อมงานเทศกาลดนตรีแจ๊สให้มันกลับมาตัดมาในฝั่งของเจ้าของร้านสลากตอนนี้ก็ได้สั่งซื้อเครื่องขายสลากมาอีกหนึ่งเครื่องแล้วก็ได้มาไว้ตรงร้านขายพายจ่ายค่ายืมสถานที่นิดหน่อยแล้วก็กินพายได้ไม่อั้นกินไปเลยเจอรี่กินฟรีจ่ายแค่ค่าสถานที่พอภาพก็ตัดมาในฝั่งของนักข่าวสาวที่ได้ข่าวคนถูกลอตเตอรี่ซึ่งมีชื่อเจอรี่อยู่ในนั้นก็เลยเกิดเป็นประเด็นข้อสงสัยทำไมเจอรี่ถึงต้องขับรถไปไกลถึง10ชั่วโมงเพื่อไปซื้อสลากอย่างเดียวด้วยนะเอาแล้วเจอรี่ตอนนี้มีคนกำลังจับตามองนายอยู่นะแล้วที่ร้านของคนขายลอตเตอรี่เมิร์ดกับเจ้าของร้านก็กำลังทำกิจกรรมของตัวเองไปเรื่อยๆเมิร์ดก็กำลังพิมพ์สลากเจ้าของร้านก็แกะแคะอะไรไปเรื่อยก็มีรถมาจอดหน้าร้านมีผู้หญิงแต่งตัวนี่เซ็กซี่เลยเดินเข้ามาในร้านแล้วก็มาหยิบเบียร์ออกไปโดยที่ไม่จ่ายตังค์แถมยังหันมาด่าเจ้าของร้านอีกบอกว่าไอ้พวกขี้แพ้ ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นเมียเก่าของเจ้าของร้านที่โดนเจ้าของร้านไปฟ้องหย่านั่นแหละครับตัดมาในฝั่งของนักศึกษาฮาร์วาร์ดก็เจาะระบบเข้ากองสลากรัฐเฮ้ยพวกนี้มันเก่งไปถึงไหนเนี่ยและได้เห็นเมืองที่ถูกสลากบ่อยอยู่2ที่ซึ่งเมืองนั้นเป็นเมืองที่เจอรี่และเมิร์ดอยู่แล้วสถานที่2ที่นั้นก็หมายถึงเครื่องสลากนั่นแหละเครื่องนึงอยู่ร้านขายของชำอีกเครื่องนึงอยู่ร้านขายพายเอาแล้วเจอรี่โดนจับตามองทั้งนักข่าวและนักศึกษาพวกนี้ด้วยภาพก็ตัดมาที่ร้านขายของชำเมิร์ดก็พิมพ์สลากไปตามปกติแล้วเจอรี่ก็เดินเข้ามาหิ้ววิทยุมาด้วยแล้วก็เดินไปหยิบแชมเปญที่ซ่อนเอาไว้หลังตู้เย็นมาเปิดเพื่อเป็นการฉลองวันครบรอบแล้วเจอรี่ก็ได้เปิดเพลงบรรเลงบรรยากาศพาคิดถึงตอนทั้งคู่ยังเป็นหนุ่มสาวทั้งคู่ก็กำลังเต้นรำอย่างมีความสุขแต่ก็มีพวกนักศึกษาฮาร์วาร์ดเข้ามาขัดจังหวะทั้งคู่แถมยังพูดดูถูกเจอรี่ด้วยว่าฮะนี่เป็นสองตายายเหรอที่ทำเรื่องแบบนี้เมิร์ดและเจอรี่ก็หงุดหงิดมากที่มาทำลายบรรยากาศที่พวกนักศึกษามันมาเนี่ยมันต้องการผู้ร่วมลงทุนจะได้ไม่ต้องมาแข่งกันเองแต่เจอรี่ก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ปฏิเสธไปมาชวนผิดที่ผิดเวลาแล้วไอ้หนูทั้งคู่ก็ได้เต้นรำกันต่อมาในมุมของเจ้าของร้านลอตเตอรี่ก็กำลังเซ็นเอกสารฟ้องหย่ายกทั้งบ้านยกทั้งรถให้กับเมียเก่าไปเลยยอมเซ็นแต่โดยดีไม่หือไม่อือสักคำพอออกจากสำนักงานเมียเก่าก็ได้ถามว่ากลยุทธ์การลงทุนที่คุณเลือกเก็บเอาไว้เนี่ยมันคืออะไร เจ้าของร้านก็ได้บอกไว้ว่ามันคือบริษัทเล็กๆที่ผมเป็นหุ้นส่วนที่ทำให้ผมถูกหวยทุกเดือนเมียเก่าถึงกับอึ้งตาค้างไปเลยเฮ้ยมันมีบริษัทอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ก็ตัดมาในมุมของนักข่าวก็ได้มาหา CEO ของวินฟอลเพื่อจะสัมภาษณ์อะไรบางอย่างแล้วก็บอกกับ CEO ไปอีกว่าคุณรู้ไหมที่เมืองเมืองนึงอ่ะมีคนถูกรางวัลสลากของคุณเดือนละเป็นล้านเลยนะทุกเดือน CEO ก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เดินเข้าบริษัทไปแล้วนักศึกษาฮาร์วาร์ดก็ได้มาหาเจอรี่ที่ร้านขายของชำเพื่อคุยกับเจอรี่เป็นการส่วนตัวแล้วก็ได้ข่มขู่เจอรี่ให้เจอรี่ถอนตัวออกไปจากเกมนี้ซะคิดเอาแล้วกันขบวนการของผมเนี่ยสามารถเจาะระบบของรัฐได้แล้วข้อมูลสำคัญของคุณทำไมพวกผมจะเข้าไปไม่ได้ล่ะบัตรเครดิตเงินหลังเกษียณข้อมูลสำคัญสำคัญและครอบครัวของคุณจะเป็นยังไงก็คิดดูเอาแล้วกันเจอรี่พอพูดเสร็จไอเด็กเวรนี่ก็เดินออกจากร้านไปเจอรี่ก็ได้มาบอกกับเมิร์ดซึ่งกำลังเตรียมข้าวของไปร้านขายสลากอยู่บอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรแล้วเมิร์ดผมไม่เอาแล้วผมไม่เล่นเกมนี้แล้ว อ้าวเจอรี่โดนเด็กขู่ได้สำเร็จเหรอเนี่ย แต่ก็เข้าใจนะเจอรี่มันโดนขู่คนในครอบครัวด้วยใครๆก็ไม่อยากให้ครอบครัวต้องมาเสี่ยงทั้งนั้นนะถูกไหมมันเจาะระบบรัฐได้นะเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างตัดมาที่ร้านขายหนังสือเจอรี่ก็ได้เรียกผู้ถือหุ้นมาประชุมแล้วก็ได้ประกาศว่าเราจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วล่ะผมขอโทษด้วยนะทุกคนแล้วก็เดินออกจากร้านไป ลูกชายเขาก็เดินตามออกมาแล้วก็พูดกับพ่อของเขาว่า พ่อจะยอมให้เด็กเวรพวกนั้นเอาสิ่งที่พ่อทำมาไปอย่างนั้นเหรอเมื่อก่อนพ่อไม่เคยอยู่ในสายตาของคนอื่นเลยคนอื่นไม่รู้ว่าพ่อทำอะไรไม่มีใครสนจนตอนนี้พ่อได้ทำบางสิ่งบางอย่างให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวของพ่อทุกคนมาอยู่ที่นี่มารวมกันตรงนี้รวมถึงตัวของผมมาอยู่ที่นี่พ่อคิดเอาแล้วกันเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจดีมากๆถัดมาในตอนเช้า เมิร์ดก็มาบอกกับเจอรี่ว่าเจอรี่วันนี้มันเป็นวันโลดาวนะเจอรี่ก็ไม่ได้สนใจไม่สนนะผมไม่เอาแล้วเมิร์ดก็บอกว่าตั้งแต่ฉันคบกับคุณมาเนี่ยฉันไม่เคยเห็นคุณยอมแพ้อะไรกับเรื่องง่ายๆแบบนี้เลยนะแล้วคุณจะยอมให้เด็กเวรที่ไหนก็ไม่รู้ที่ยังไม่รู้จักตัวคุณดีชนะไปอย่างนี้เหรอเจอรี่พอได้ฟังเมิร์ดพูดแล้วเจอรี่ก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็บอกคุณนี่มันตัวแสบจริงๆทั้งคู่ก็ได้ออกไปซื้อลอตเตอรี่เหมือนเดิมเย้ เจอรี่คนเดิมกลับมาแล้วภาพก็ตัดมาที่ฝั่งของนักศึกษากำลังนับกำไรจากสลากปรากฏว่ากำไรที่ได้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามเป้าก็คือเงินรางวัลส่วนใหญ่ไปอยู่ที่เจอรี่ทำให้เด็กนี้หัวเสียมากๆมันเลยวางแผนว่าจะเอาคนมาลงทุนกับมันเพิ่มคนที่มีเงินทุนหนาๆเพื่อที่จะมาสร้างโลดาวให้ตัวเองจากนั้นมันก็เริ่มแผนการเริ่มจากหาผู้ลงทุนเป็นนักธุรกิจรายใหญ่หลายๆคนแล้วก็ให้คนในขบวนการเนี่ยกระจายคนออกไปกดสลากโดยที่ไม่ให้ใครมาซื้อสลากนอกจากพวกของตัวเองเท่านั้น เจ้าของร้านสลากก็ได้รีบเดินมาบอกเจอรี่เลยเจอรี่แย่แล้วกองสลากประกาศโลดาวเจอรี่ก็พูดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าต้อง3สัปดาห์ก่อนมันถึงจะเกิดการโลดาวเจอรี่ก็ได้ยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่งต้องเป็นไอเด็กนั่นแน่ๆที่ไปกระตุ้นให้มันเกิดโลดาวเจอรี่ก็ได้รีบวิ่งไปขึ้นรถแล้วก็ขับดิ่งตรงมาที่มหาลัยฮาร์วาร์ดทันทีเลยคนในขบวนการก็อยู่กันครบเลยเจอรี่ก็ได้พูดทำนองว่าเธอกำลังจะทำอะไรต้องการที่จะได้เงินโดยที่ตัวเองไม่เสียอะไรเลยอย่างนั้นเหรอแต่แกพลาดแล้วล่ะที่ลืมมองสิ่งรอบข้างไปคนที่อยู่ข้างๆนายคนที่คอยช่วยเหลือนายแล้วตัวนายล่ะทำอะไรบ้างกับเรื่องนี้นายช่วยอะไรได้บ้างฮะแล้วเจอรี่ก็เดินจากไปคนในกระบวนการก็เริ่มถอนตัวไปทีละคนทีละคนจนหมดแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของเขาเองแล้วเจอรี่และเมิร์ดก็ได้มาหา CEO ของบริษัทเพื่อมาบอกว่าบริษัทของคุณเนี่ยมันมีช่องโหว่นะมีแค่ผมกับเด็กนักศึกษาฮาร์วาร์ดที่รู้เรื่องนี้ CEO ก็ถามว่าจะให้ผมทำยังไงล่ะเจอรี่ก็บอกไปว่าให้ทำการเปิดรางวัลแจ็คพอตในเว็บไซต์ให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยเพื่อป้องกันการกระตุ้นโลดาวคืออย่างนี้สลาก windfall เนี่ยจะไม่มีการเปิดรางวัลแล้วเด็กพวกนี้มันก็ทำการกว้านซื้อสลากให้หมดเลยไม่ให้ใครได้ มันก็จะเกิดการโลดาวเกิดขึ้นเพราะมันไม่มีใครถูกต่อให้ถูกมันก็จะกลายเป็นรางวัลแจ็คพอตซึ่งพอบริษัทเปิดผลรางวัลให้ทุกคนได้เห็นแล้วเนี่ยจะทำให้ประชาชนคนอื่นๆหันมาซื้อสลาก windfall มากขึ้นมันเลยทำให้ไม่สามารถควบคุมการซื้อสลากได้แล้วภาพก็ตัดมาในฝั่งของนักศึกษาก็ไม่มีใครเอาด้วยแล้วสักคนจนต้องไปปริ้นสลากด้วยตัวเองคนเดียวไม่เหลือใครน่าสงสารนะแต่ก็สมน้ำหน้าว่ะแล้วเจอรี่ก็กำลังเล่นฟุตบอลกับลูกชายอยู่นักข่าวสาวก็เข้ามาขอสัมภาษณ์กับเจอรี่เจอรี่ก็ได้พานักข่าวสาวคนนั้นไปดูลังสลากที่เก็บเอาไว้ นักข่าวสาวก็ถามว่านี่คุณทำเองทั้งหมดเลยเหรองานคงหนักน่าดูเลยนะเจอรี่ก็บอกไปว่าผมไม่ได้มองมันเป็นงานเลยครับทุกสิ่งที่ผมทำผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นแล้วนักข่าวสาวก็กลับมาที่สำนักพิมพ์หัวหน้าก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าผมต้องการข่าวจะทำข่าวไปทำไมเขาเป็นคนที่คอยช่วยชุมชนเอาไว้นะแต่หัวหน้าก็บอกเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นผมต้องการแค่ข่าวเจอรี่กับเมิร์ดก็ได้มาที่ร้านขายสลากลอตเตอรี่แล้วก็ได้เห็นพนักงานกำลังยกเครื่องสลากขึ้นรถไป แล้วเจ้าของร้านก็เปิดข่าวให้ดู เป็นข่าวคนรู้เกี่ยวกับช่องโหว่ของสลาก windfall ที่เมืองแมสซาชูเซตส์โดยข่าวก็ให้เขียนพาดพิงไปถึงนักศึกษาฮาร์วาร์ดคนนั้น ตัดมาที่ฝั่งของนักศึกษา พ่อก็ได้มาหานักศึกษาถึงกับตกใจ อ้าวพ่อมาได้ยังไงเนี่ย พ่อก็โยนข่าวให้ดู แกดังใหญ่แล้ว ดูซะ ไป เก็บของกลับบ้าน ตัดมาในมุมของเจอรี่ เพื่อนของเจอรี่ก็มาหา ชวนไปงานประชุมผู้ถือหุ้น พอเจอรี่กับเมิร์ดมาถึงก็เห็นงานเทศกาลแจ๊สเอ้ย เจอรี่โดนสะพ้ายใหญ่ซะแล้ว เขินแทนเลยอะพอร้านขายของชำโดนเอาตู้กดลอตเตอรี่ไป ผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ ก็เอาเงินนั้นอะไปเหมารถบัส แล้วก็ไปเหมาสลากจากทั่วรัฐเลย ขนมาเป็นลัง แล้วทั้งคู่ก็ได้เต้นรำกันในงานเทศกาลดนตรีแจ๊ส เมิร์ดก็บอกกับเจอรี่ว่า ฉันอยากได้เงินรางวัลแจ็คพอตสักครั้งจังเลย เจอรี่ เจอรี่ก็ตอบไปว่า ผมได้รางวัลแจ็คพอตตั้งแต่ก่อนเล่นซะอีก เอ้ย โคตรโรแมนติกอะหวานมากเจอรี่ พอทั้งคู่เต้นรำจนจบเพลง ทั้งคู่ได้วิ่งไปตรวจสลากตามสูตร เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง ซึ่งเจอรี่และเมิร์ดได้เงินจากการลงทุนครั้งนี้ไปทั้งหมด 27 ล้านดอลลาร์ หรือ 900 กว่าล้านบาทไทย โคตรสนุกเลยเรื่องนี้ ผู้ชมผู้ฟังที่ดูแล้วชอบ ผมแนะนำให้ไปดูด้วยตัวเองนะครับ เรื่องนี้สนุกมากจริงๆ และตอนนี้ผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ